สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าร้านของอาโอโมรินะครับซึ่งเป็นร้านหนึ่งในคันไซและเป็นร้านต้นกำเนิดของโซบะเมชิเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าเมนูนี้หน้าตาเป็นยังไงและรสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ
มาเที่ยวโกเบทั้งทีต้องมาร้านอาหารท้องถิ่นสไตล์ดั้งเดิม และมากินเมนูไฮไลท์ของดังกันค่ะ ซึ่งร้านอาโอโมริตั้งอยู่ในเขตนากาตะ ย่านการค้าและร้านนี้ยังเป็นที่สนใจของสื่อต่างๆในประเทศญี่ปุ่นด้วยค่ะ นั่นก็คือโซบะเมชิ ใครอยากลิ้มลองรสชาติของโซบะเมชิในตำนาน ต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ ว่าจะกินหมดไหมอ่ะ กลิ่นเป็นโคตรหอมมากเลยนะ ที่เห็นอยู่คือเมนูโซบะเมชิของดังย่านนี้นี่เอง ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่นำเส้นโซบะมาผัดกับข้าว ผัดใส่หมูสับและผัก ปรุงด้วยซอสและเครื่องปรุงรสต่างๆของญี่ปุ่น นำมาผัดรวมกัน ทำให้เกิดรสชาติแบบใหม่ขึ้นมานั่นเอง ใครมาแถวโกเบย่านนี้ ปักหมุดไว้มาชิมได้เลยค่ะ อิ่มมาก ท้องไม่ทันย่อย เราก็ต้องมากินมื้อต่อไปนะทุกคน <laughs> เห็นขนาดชิ้นแล้วแบบอยาก move on มากๆเลย
แบบอยาก move on มากๆเลย
ว่าจะกินหมดไหมอะ แต่ท้องมันไม่รู้จะกินไหวเปล่าทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็ทานเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
ก็ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะ
อือฮึ
แต่กินน้ำไปหกแก้วนะแล้วก็ออกเค็มๆหวานๆนะ
อืม
อืม
แต่ขวัญว่าอารมณ์เหมือนกินมาม่าใส่ข้าวผัดอะ ผัดเป็นข้าวผัด แต่ก็โอเคก็อร่อยดี ด้วยความที่ว่าตัวเองอิ่มด้วยแหละ กินได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ส่วนโต๊ะนี้ป๊ากับแม่กินไม่มีเหลือจ้า เกลี้ยงหมดทุกจาน สุดยอดมาก
เลิศค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye.